ใช่เพราะเอาไปรวมกับคุณแม่นะทุกคนนะ เดี๋ยวนะปุ๊บเดี๋ยวโอนเข้าคุณแม่ไปเลย ไปรวมกันทีเดียวเลยนะครับ นี่คือลองความสามารถของคุณพ่อว่า
ทุกคนจะทราบยอดอยู่แล้ว
ครับครับผม
ไม่มีการโกงไม่รู้จะโกงทำไม
<laughs> สวัสดีเร็วทุกคน
ขอโบวี่ไง
เดี๋ยวโบวี่ก็มา โบวี่ให้ประจำ
คนดูเยอะนะวันนี้ใช่
ครับ สวัสดีคุณพ่อส่องแดงค่ะขอบคุณครับ
นานา
KNK นะครับ ขอบคุณ
36แล้ว
ส่องแดงนะครับ36แล้วทุกคนเร็ว
อีก14ใบเอง
อีก14ใบนะครับรับรองว่า ค่ำคืนนี้พ่อดีใจมากขอแค่นี้พอนะครับสะสมไปรวมกับคุณแม่นะทุกคนนะ ครับ
สะสมไปรวมที่แม่ไลฟ์ให้ที่หาให้
ครับผม แล้วก็ไปงานไหว้ครูนะครับวันที่3ที่4นะทุกคนนะ
ไปกันต่อจะรอค่ะ
อีก14ใบแดงนะทุกคน
วันนี้ขอแค่50พอ
โอ้เก่งจัด
ไม่เคย
ไม่เคยได้เอ้ยหนึ่งแดงแม่นีพ่อกบขอบคุณครับ
เออ โอเค
ครับผมเหลืออีก13ใบแดงนะครับแม่นีพ่อกบก็เข้ามาเรื่อยๆนานๆเข้ามาที
37 37
37แล้วครับขอบคุณนะครับขอบคุณลูกจุ๊บแจงด้วยที่คอยเขียนนะครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
แม่นีพ่อกบเนี่ยขอให้ไลฟ์แม่ใหม่นะ
ๆเขามาประจำอ่ะ
ทุกวันเหมือนกัน
ใช่
ขอบคุณมากนะคะลองให้พ่อไลฟ์ดูบ้างเดี๋ยวไปรวมกับแม่ค่ะ
ครับ ครับโอ้ยอีก13ใบนี้ถ้าครบ50นี้ คืนนี้
เฮ้
ค่ำนี้เฮฟพอเลย แล้วจะพ่อจะโอนไปที่ของคุณแม่รวมอีก2ใบแดงโบวี่ขอบคุณมากลูกโบวี่นะครับเอาทุกคนมาเร็วอีก
39แล้ว
39แล้วอีก11ใบแดงนะครับจบเลยนะครับค่ำคืนนี้ ดี พ่อดีใจที่สุดที่รายได้ถึง50 ใบแดง
เต็ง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 
เต็ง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 
ได้จริงโอนจริงนะคะ
จริงครับ อีก11ใบแดงทุกคน ใช่ขอให้ได้ทีเถอะ สาธุ เป็นสิ่งอะไรที่โอ้โหดีใจมาก พ่อกับแม่ทานข้าวครับยังครับยังครับกินขนมกันอยู่ครับ
ขอบใจโบวี่นะจ๊ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับลุงโบวี่เข้ามาอย่างไรก็ให้ตลอดนะครับขอบคุณมากเลยนะลุงนะ อีก11ใบแดงนะทุกคน เอามาหนึ่งแดงก่อนแล้วให้ครบ40นะครับ
เออ
ไปงาน ทีนี้ พ่อให้แม่ช่วยไหล <laughs> ไม่ได้ลูกเขามันเป็นงานไหว้ครูถึงได้แค่นั้นนะลูกนะวันปกติก็
<laughs>
ไม่ค่อย เดี๋ยวพ่อไลฟ์เองนะครับได้แค่ไหนนะแต่ว่า
นี่เอางานไว้ครูก่อน
ในงานไหว้ครูงานสำคัญไง
ขึ้นไปจะได้ไม่เขินไม่อายเพราะว่าประชาชนเยอะนะคะงานนี้
ใช่ ใช่ คนเยอะไงพ่อจะได้ไม่อาย
แล้วความเป็นพ่อเป็นแม่ถ้าเกิดเขาได้เท่าแม่นี้โอเคเลย
ใช่
เพราะแม่ไปติดพันใบแดงแล้วพ่อติดพันใบแดงคุณคิดเถอะว่ามันจะโอ้โหมหาศาลมาก
ใช่ ใช่ถูกต้องพ่อแม่เขาได้ไปเท่าไหร่นะ
1,000 ใบแดง